สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แถมประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ เมนูนี้ก็คือไข่เจียวตำลึงค่ะเพื่อนๆ อ่า ตำลึงนะคะ พี่การก็เด็ดมาจากข้างบ้านนี่แหละค่ะ อ่า ข้างสวนของพี่การเอง เอาแบบยอดอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่การจะเด็ดสักประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ต่อมานะคะ อ่า เราหั่นหอมแดงก่อนเลยนะคะ หอมแดงวันนี้พี่การจะใช้ห้าหัวนะคะ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อยสุดฟิน หอมทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นหัวหอมแดงเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ อ่า เพื่อให้จัดจ้านจี๊ดจ๊าดนิดนึง เราก็ซอยพริกเลยค่ะ อ่า เอาสักประมาณ สองสาม เม็ดนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดจะเพิ่มก็ได้ หรือไม่ชอบเผ็ดจะลดลงก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูนะคะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้บางส่วนเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ พี่การใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ ห้าฟองนะคะ แต่เพื่อนๆมีไข่ไก่ก็ใช้ได้นะคะ อ่า เราดัดแปลงได้อยู่แล้ว อาหารไทยนะคะ อ่า ตำลึงพี่การก็เด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งถ้วยอ่อนๆเลย พริกนะคะ อ่า ห้าเม็ด อ่า เราก็สามารถจะลดได้นะคะ หอมแดง ห้าหัว ซอยเรียบร้อย ต่อมานะคะ อ่า น้ำปลานะคะ เราใส่นิดหน่อยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะตัดด้วยนะคะ น้ำตาลนะ น้ำตาลทรายนะคะ ก็แค่หยิบมือหรือว่า หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เพื่อไปตัดรสนะคะ จะได้ไม่เค็มโดด ต่อมานะคะ เราก็เอาถ้วยไข่กันนะคะ เอาส้อมเลยค่ะ ตีให้กระจายนะคะ ไข่เป็ดเนี่ย เวลาเราเจียวเนี่ย เอ่อ พี่กาถ้าแข็งก็สามารถเติมน้ำสะอาดลงไปสักประมาณ เอ่อ สักสิบกรัมก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ อ่า แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ต่อมานะคะ อ่า น้ำตาลทรายค่ะ เห็นไหมคะ หยิบมือนิดหน่อย อ่า เอาไปตัดรสนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ขั้นตอนนี้นะคะ อ่า เราก็ ตีค่ะ ให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันนะคะ พอเครื่องปรุงเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนะคะ กับหอมแดงค่ะ เราใส่พริกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ อ่า เราก็ตีอีกหนึ่งรอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตำลึงนะคะ อ่า ตำลึงนะคะ เพื่อนๆชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็ตีนะคะ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้แตกตัว ให้ไข่แตกตัว เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่เราก็เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พี่กาญจน์จะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆก็ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะ หรือก็ไม่เกิน ห้า ช้อนนะคะ อ่า เพื่อนๆก็กะเอานะคะ เพราะว่าพี่กาญจน์ไม่ชอบมันนะคะ แล้วก็พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ไข่ที่เราตีไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะ การที่เราใช้น้ำมันน้อยเนี่ย เวลาเราทอดอาจจะดูแล้วไม่ฟูนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาช้าหน่อยไม่เหมือน เอ่อ ที่เราเวลาเราใส่น้ำมันไปเยอะๆ เราใส่ทีมก็จะฟูขึ้นมานะคะ แต่มันก็ เอ่อ พี่กาญจน์คิดว่ามันก็จะอมน้ำมัน แล้วก็เราก็จะทานน้ำมันเยอะนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงในการ เอ่อ เจียว เพราะว่าเราใช้น้ำมันน้อย อ่า เราก็จะเอียงกระทะไปมานะคะ อ่า ให้เขาสุก เอ่อ เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ พอเขาสุกเซ็ตตัวได้ที่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยหรี่ไฟเพิ่ม เห็นไหมคะ เวลาเราใช้น้ำมันน้อย อ่า เพื่อนๆอาจว่า เออ มันจะทอดยากนะคะ อืม แต่เราก็รักเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆกลับ วิธีการเจียวแบบนี้จะเหมือน เอ่อ การเจียวไข่แบบสมัยโบราณนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คือว่าสมัยโบราณเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยมีน้ำมันนะ อาจจะใช้เป็นแบบน้ำมันหมูอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องประหยัดเนาะ ก็จะใช้น้ำมันน้อย หรือไม่ก็เขาก็จะใช้ เอ่อ ปู่ย่าตายายเราก็จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ สำหรับทำกับข้าว เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองเลยค่ะ ไข่เจียวอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเอากับข้าวอื่นเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวตำลึงของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ